หมอมาแล้วหมอมาแล้ว
แล้วจ่ายิจะลงเลยโดไงเดี๋ยวไปด้วยแล้วกัน
เดี๋ยวเราไปด้วยกัน
มาหมอไปด้วย
นำหน้าไปก่อน ไปตรงบูมาร์กเลย
ข้ามน้ำมาแล้วด้วย
มีจะเข้เหรอ
เครื่องตีไทยเหรอ
นั่นก็จะเท่
โอ้รูบี้ก็เรียกว่าเพื่อน
ที่ตรงไหนเขาได้มั่งเนี่ยโรจีมาแล้ว
ไอ้แท้งดาว
เราสโมกไปก่อนนะสโมกล่อไปก่อน ใช่มาร์คแมนอยู่ข้างบน ไม่มีระเบิดแล้วด้วย
มีสิทธิ์จะเป็นอีก
ทำแหบใหม่เหรอ
ตรงวงไปเลยขอบวง
หมอขอบคุณครับผมเห็นในความพยายาม
ทีมตั้งเป้ารอเลย
กำลังหาอยู่
น่าจะเดี๋ยวนะแทงที่72แล้ว
ไม่ save ไม่ save รูบี้อย่าเพิ่ง
ไม่เป็นไรรูบี้ทำแผลจากในบ้านได้
เป็นไรครับ
อยู่ไหนจ่าจรตัวนั้น
เอามาเข้าบ้านเข้าบ้าน
ชาลีไม่มีอะไรนะ อาจจะเป็นแค่เล็ก
โอเคครับ ไลกิ้งโอเคครับ
อยู่ข้างล่างเต็มเลย รูบี้โดนอะไรอ๋อโดนระเบิด
มันเนียนจังแฮะ
โอ้โห
มันเจ็บ
จ่าระวังนะจ่า
พูดที่คันเขาเกิดเลยนะ
สโมกขอชุบเลยกดสโมกให้อยู่
ผมกำลัง ไหวนะเพื่อน เพื่อนนายอยากกระตุกอย่างนั้นดินิ้วนายยังกดไกลค้างอยู่เลย
มีคนโยนใครจะเอามั้งนะ
ไป
MG อยู่ฝั่งตรงข้าม
ที่ระเบิดระเบิด
เดี๋ยวผม
ผมต้องวิ่งอ้อม ทางไหนดีวะซ้ายของมันหรือขวาของซ้ายเราหรือขวาขวาเรา ซ้ายหรือขวา
ซ้ายน่าจะมีคน
ผมว่าต้องอ้อมขวาอ้อม ฟันหลอกฟันหลอก
ทิเก็ตลงเร็ว
ซ้าย
ที่สั่งของ
ยิงโดน
อยู่นิ่ง
รถขยับรถขยับรอเลย ไอทีลุกยิงเลย
ใครมี กระสุนให้หมอบ้างครับ
เสียงคนสิบเลยไปเนี่ย อยากได้ยิน
ขอบคุณครับขอบคุณครับมาแล้วมาแล้วขอไป
ๆมาแล้วมาแล้วหมอมาแล้วหมอมาแล้ว หมอมาแล้วหมอมาแล้ว
ที่ช่วย
จะได้
เดี๋ยวหายังหา
เรามองใครไม่เห็นเลยตอนนี้
ก่อนดีไหมเนี่ย
โอ้ย
ได้เลยดาวอยู่จ่าดาวอยู่
โอเคโอเค
เดี๋ยวกำมาช่วยจ่าหน่อย
แต่
ทำแผลเพื่อนก่อนนะ
เฮ้ยเหมือนมีตัวตรงจ่าวะกำระวังนะ ถอยมากำถอยมา
เอาไปกิน
ฮิวเพื่อ 4 คิวชุบ14